วาจาประกาศิต ถอดรหัสคำพูดที่ดึงดูดโชคดีและความสำเร็จ คุณเคยสงสัยหรือไม่ ว่าทำไมคนบางคนถึงดูเหมือนโชคดีอยู่เสมอ โอกาสทางธุรกิจวิ่งเข้าหาพวกเขา การลงทุนดูเหมือนจะถูกจังหวะไปเสียหมด และเมื่อเกิดวิกฤต พวกเขากลับสามารถพลิกมันให้กลายเป็นบันไดสู่ความสำเร็จที่สูงขึ้นไปอีก ในทางกลับกัน คนอีกกลุ่มหนึ่ง ดูเหมือนจะถูกโชคชะตากลั่นแกล้งอยู่ร่ำไป พวกเขาทำงานหนัก แต่กลับไม่เห็นผลลัพธ์ พยายามไขว่คว้าโอกาส แต่ก็มักจะคลาดไปเพียงนิดเดียวเสมอ อะไรคือเส้นแบ่งที่มองไม่เห็นระหว่างคนสองกลุ่มนี้ พันธุกรรม ต้นทุนชีวิต หรือเป็นเพียงโชคที่เป็นเรื่องของความบังเอิญ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเข็มทิศชีวิตมั่งคั่ง พอดแคสต์ที่จะถอดรหัสความคิดของผู้ที่ประสบความสำเร็จในระดับสูงสุด เพื่อให้คุณนำไปปรับใช้และสร้างความสำเร็จในแบบของคุณเอง ผมเข็มทิศชีวิตมั่งคั่ง และในวันนี้เราจะเจาะลึกลงไปในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่มนุษย์ทุกคนมี แต่คนส่วนใหญ่มองข้าม นั่นคือคำพูด เราไม่ได้กำลังพูดถึงเรื่องเหนือธรรมชาติ หรือกฎแห่งแรงดึงดูดแบบผิวเผิน แต่เรากำลังจะวิเคราะห์ในเชิงจิตวิทยา ภาษาศาสตร์ และกรณีศึกษาจากบุคคลที่ประสบความสำเร็จระดับโลก 7 ท่าน เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าคำพูดไม่ได้เป็นเพียงการสื่อสาร แต่มันคือการสร้างความจริงรอบตัวเราคำพูดที่คุณใช้ในทุกวัน ทั้งที่พูดกับคนอื่น และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่พูดกับตัวเองกำลังเป็นตัวกำหนดว่า คุณจะดึงดูดโชคดี หรือโชคร้ายเข้ามาในชีวิต เตรียมตัวให้พร้อม เพราะสิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้ อาจจะเปลี่ยนวิธีที่คุณใช้ภาษาไปตลอดกาล ก่อนอื่น เราต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันว่า โชคดีในบริบทที่เราจะพูดถึงนั้น ไม่ใช่การถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง แต่มันคือ โอกาสที่มาพบกับความพร้อม Opportunity meets preparation ความพร้อมคือสิ่งที่คุณสร้างได้จากวินัยและความรู้ ส่วนโอกาสคือสิ่งที่ดูเหมือนจะมาจากปัจจัยภายนอก แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนที่ประสบความสำเร็จกลับมีวิธีมองเห็นและดึงดูดโอกาสเหล่านั้นเข้ามาหาตัวเองได้อย่างน่าอัศจรรย์ และเครื่องมือสำคัญที่พวกเขาใช้ก็คือ ภาษา เราจะแบ่งโครงสร้างของวาจาประกาศิตนี้ออกเป็น 5 แกนหลัก และในแต่ละแกน เราจะศึกษาผ่านชีวิตของบุคคลตัวอย่างที่ใช้มันจนเชี่ยวชาญ แกนหลักที่ 1 ภาษาแห่งความเป็นไปได้ The language of possibility คนส่วนใหญ่มักจะเริ่มต้นบทสนทนาด้วยข้อจำกัด มันทำไม่ได้หรอกเพราะ เราไม่มีทุนพอที่จะ ตลาดตอนนี้มันแย่เกินไป ภาษาเหล่านี้คือการสร้างกำแพงขึ้นมาในความคิดทันที มันปิดประตูทุกบานก่อนที่จะได้ลองเปิดด้วยซ้ำ แต่กลุ่มคนที่เรากำลังศึกษา พวกเขาใช้ภาษาที่ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง พวกเขาเริ่มต้นด้วยความเป็นไปได้ ตัวอย่างที่ 1 อีลอน มัสก์ ผู้ตั้งคำถามกับสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ลองนึกถึงเป้าหมายของอีลอน มัสก์ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งอาณานิคมบนดาวอังคาร การสร้างรถยนต์ไฟฟ้าให้เป็นที่นิยม หรือการปฏิวัติการเดินทางในอวกาศ ด้วยจรวดที่นำกลับมาใช้ได้ใหม่ หากเขาเริ่มต้นด้วยภาษาของข้อจำกัด โครงการเหล่านี้จะไม่มีวันเกิดขึ้น การสร้างจรวดที่กลับมาลงจอดได้เองมันเป็นไปไม่ได้ เพราะนาซายังทำไม่ได้เลย นี่คือสิ่งที่คนทั่วไปจะพูด แต่ภาษาของมัสก์กลับแตกต่างออกไป เขาไม่ได้ถามว่าเราจะทำได้หรือไม่ แต่เขาถามว่ากฎฟิสิกส์ข้อไหนที่ห้ามไม่ให้เราทำสิ่งนี้ What laws of physics are stopping us? เห็นความแตกต่างไหมครับ คำถามแรกปิดประตู แต่คำถามที่สองคือการท้าทายให้ไปหาวิธีมาทำให้ได้ ตราบใดที่มันไม่ขัดกับกฎฟิสิกส์พื้นฐาน มันย่อมมีหนทางทางวิศวกรรมที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้จริง ภาษาของเขาคือการเปลี่ยนจากข้อจำกัด ไปสู่โจทย์ปัญหาที่รอการแก้ไข เมื่อคุณพูดว่ามันเป็นไปไม่ได้ สมองของคุณจะหยุดทำงาน แต่เมื่อคุณพูดว่าเราจะทำให้มันเป็นไปได้อย่างไร สมองของคุณจะเริ่มค้นหาวิธีการทันที ตัวอย่างที่สองแจ็คหม่า ผู้มองเห็นโอกาสในคำปฏิเสธ แจ็คหม่าคือบุรุษผู้ถูกปฏิเสธมานับครั้งไม่ถ้วน เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่า ตอนที่ KFC มาเปิดสาขาแรกในเมืองหางโจว มีคนไปสมัคร 24 คน รับ 23 คน และคนที่ไม่ถูกรับก็คือเขา คนส่วนใหญ่เมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้ ภาษาที่ใช้กับตัวเองคือ ฉันมันไม่ดีพอ ฉันมันห่วย คงไม่มีใครยอมรับฉัน แต่ภาษาที่แจ็คหม่าใช้กับตัวเอง และเล่าให้โลกฟังในภายหลังคือ การมองมันเป็นเพียงข้อมูลหนึ่งในชีวิต เขาไม่ได้ตีตราว่า ฉันเป็นผู้แพ้ แต่เขาตีความว่ามันยังไม่ใช่ที่ของฉัน หรือมันคือบทเรียน เมื่อเขาก่อตั้งอาลีบาบาในยุคที่อินเทอร์เน็ตยังไม่แพร่หลายในจีน คนส่วนใหญ่บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก คนจีนไม่ซื้อของออนไลน์ แต่วาจาของเขาคือ ถ้าไม่ใช่พวกเราแล้วจะเป็นใคร ถ้าไม่ใช่ตอนนี้แล้วจะเป็นเมื่อไหร่ If not us, who? If not now, when? นี่คือภาษาที่เปลี่ยนจากอุปสรรคให้เป็นภารกิจ บทสรุปแกนหลักที่หนึ่งโชคดีมักจะซ่อนตัวอยู่ในปัญหาที่คนส่วนใหญ่มองว่าเป็นไปไม่ได้ การเปลี่ยนคำพูดของคุณจากทำไมมันยากจัง เป็นเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไร หรือจากมันเป็นไปไม่ได้ เป็นอะไรคือสิ่งแรกที่เราต้องทำเพื่อให้มันเป็นไปได้ คือก้าวแรกของการเปิดประตูรับโอกาสที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน จากหลักการเรื่องการมองหาความเป็นไปได้ เราจะเดินทางสู่มิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่แยกผู้สร้างกับผู้ตามออกจากกันอย่างชัดเจน แกนหลักที่ 2 ภาษาแห่งความรับผิดชอบ The language of ownership ในสังคมเรามักจะได้ยินภาษาแห่งการปัดความรับผิดชอบอยู่เสมอ ที่โปรเจกต์ล่มก็เพราะทีมไม่ดี เศรษฐกิจแบบนี้จะให้ทำกำไรได้อย่างไร ฉันเกิดมาต้นทุนน้อยกว่าคนอื่น ภาษาเหล่านี้ทำให้ผู้พูดรู้สึกดีในระยะสั้น เพราะมันทำให้พวกเขารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ผิด แต่ในระยะยาวมันคือยาพิษที่กัดกินศักยภาพของตัวเอง เพราะมันคือการประกาศว่า ฉันไม่มีอำนาจในการควบคุมชีวิตของฉันเอง คนที่ดึงดูดโชคดีเข้ามาได้ พวกเขาปฏิเสธที่จะใช้ภาษาของเหยื่อ แต่ใช้ภาษาของผู้ควบคุม ตัวอย่างที่ 3 โอปราห์วินฟรี ผู้ที่เปลี่ยนชะตากรรมด้วยการเป็นเจ้าของเรื่องราว โอปราห์วินฟรีมีต้นทุนชีวิตที่ติดลบในทุกมิติ เธอเกิดในครอบครัวที่ยากจน ในยุคที่มีการเหยียดสีผิวอย่างรุนแรง และผ่านประสบการณ์เลวร้ายมาในวัยเด็กมานับครั้งไม่ถ้วน ด้วยต้นทุนแบบนั้น เธอมีสิทธิ์ทุกอย่างที่จะใช้ภาษาของเหยื่อไปตลอดชีวิต ชีวิตฉันมันแย่เพราะ แต่เธอกลับเลือกที่จะเป็นเจ้าของเรื่องราวของเธอเอง ภาษาที่โอปราห์วินฟรีใช้มาตลอดอาชีพของเธอ คือการรับผิดชอบต่อทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เธอเคยกล่าวไว้ว่า คุณต้องรับผิดชอบต่อชีวิตของคุณเอง คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ฤดูกาลหรือทิศทางของลมได้ แต่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เมื่อเธอถูกปลดจากการเป็นผู้ประกาศข่าวในยุคแรก เธอไม่ได้พูดว่า เจ้านายไม่เห็นค่าฉัน แต่เธอถามตัวเองว่า ฉันจะใช้ประสบการณ์นี้เรียนรู้อะไรได้บ้าง และนั่นนำเธอไปสู่เส้นทางของทอล์กโชว์ที่เธอสามารถเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ และกลายเป็นอาณาจักรสื่อที่ยิ่งใหญ่ การใช้ภาษาแห่งความรับผิดชอบ คือการดึงอำนาจกลับมาอยู่ที่ตัวเอง เมื่อคุณพูดว่า มันเป็นความผิดของฉัน หรือฉันจะรับผิดชอบเรื่องนี้เอง มันไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ แต่มันคือการประกาศว่า ในเมื่อฉันเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา ฉันก็ย่อมมีพลังที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ไข และนี่คือจุดที่โชคและโอกาส วิ่งเข้าหาคนที่พร้อมจะลงมือทำ ตัวอย่างที่ 4 J.K. Rowling ผู้ไม่ยอมให้คำปฏิเสธมานิยามคุณค่า ก่อนที่แฮร์รี่พอตเตอร์จะโด่งดัง J.K. Rowling คือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องพึ่งพาสวัสดิการจากรัฐ ต้นฉบับของเธอถูกปฏิเสธจากสำนักพิมพ์ถึง 12 แห่ง ลองจินตนาการถึงคำพูดที่คนทั่วไปจะใช้กับตัวเองว่า งานเขียนของฉันมันคงไม่ดีพอ ไม่มีใครมองเห็นคุณ
ค่าในสิ่งที่ฉันทำ ฉันควรจะยอมแพ้ได้แล้ว แต่ J.K. Rowling กลับใช้ภาษาที่แสดงถึงความเป็นเจ้าของในผลงานและความเชื่อมั่นของเธอ เธอไม่ได้มองว่าคำปฏิเสธเหล่านั้นคือคำตัดสินคุณค่าของเธอ แต่มองว่ามันเป็นเพียงความคิดเห็นของคนอื่นที่ยังไม่ตรงกับวิสัยทัศน์ของเธอ ภาษาของเธอคือการยืนหยัดในสิ่งที่เธอสร้างขึ้น เธอเคยทวิตข้อความในภายหลังว่า ฉันปักหมุดจดหมายปฏิเสธเหล่านั้นไว้บนผนังห้องครัว เพราะมันเป็นเครื่องเตือนใจให้ฉันสู้ต่อ เธอไม่ได้พูดว่าพวกเขาไม่ยอมรับฉัน แต่การกระทำของเธอบ่งบอกว่า ฉันจะหาคนที่จะมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่ฉันเห็นให้เจอ นี่คือสุดยอดของภาษาแห่งความรับผิดชอบ คือการรับผิดชอบต่อความฝันของตัวเอง แม้ว่าโลกทั้งใบจะยังไม่เห็นด้วยก็ตาม บทสรุปแกนที่2หยุดใช้ภาษาที่ทำให้คุณเป็นเหยื่อของสถานการณ์ เลิกพูดคำว่า เพราะที่ตามด้วยปัจจัยภายนอก แล้วเปลี่ยนมาใช้คำว่า ฉันจะที่ตามด้วยการกระทำที่คุณควบคุมได้แทน เช่น แทนที่จะพูดว่า ฉันไม่มีเวลา ลองเปลี่ยนเป็น ฉันจะจัดลำดับความสำคัญของเรื่องนี้ให้สูงขึ้น นี่คือการเปลี่ยนจากผู้ถูกกระทำสู่ผู้สร้างชะตากรรม เมื่อเราเปลี่ยนมุมมองจากข้อจำกัดมาสู่ความเป็นไปได้ และเปลี่ยนจากการเป็นเหยื่อมาเป็นผู้รับผิดชอบแล้ว ขั้นต่อไปคือการปรับจูนภาษาของเราให้สอดคล้องกับกฎพื้นฐานของเศรษฐศาสตร์ และคุณค่า แกนหลักที่ 3 ภาษาแห่งคุณค่า The Value Language คนส่วนใหญ่มักจะสื่อสารจากมุมของตัวเอง ฉันต้องการเงินเดือนเพิ่ม ฉันอยากได้ลูกค้ามากกว่านี้ ฉันอยากให้บริษัทเติบโต ภาษาเหล่านี้เป็นภาษาของความต้องการ หรือ want ซึ่งไม่มีพลังในการดึงดูดอะไรเลย เพราะโลกไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยสิ่งที่คุณต้องการ แต่โลกขับเคลื่อนด้วยสิ่งที่คุณมอบให้ คนที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน พวกเขาใช้ภาษาที่กลับด้านกันโดยสิ้นเชิง พวกเขาพูดถึงคุณค่าที่พวกเขาสร้างให้ผู้อื่น ตัวอย่างที่ 5 วอร์เรน บัฟเฟตต์ปรมาจารย์ด้านการสื่อสารคุณค่าที่แท้จริง วอร์เรน บัฟเฟตต์คือหนึ่งในนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ความสำเร็จของเขาไม่ได้มาจากเทคนิคที่ซับซ้อนเพียงอย่างเดียว แต่มาจากปรัชญาและภาษาที่เขาใช้ ซึ่งมันเรียบง่ายและทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ ภาษาของบัฟเฟตต์ไม่เคยพูดถึงราคาหุ้นที่ขึ้นลงรายวัน แต่เขาจะพูดถึงคุณค่าที่แท้จริงของธุรกิจนั้นๆเสมอ เขาจะถามว่าบริษัทนี้สร้างคุณค่าอะไรให้กับสังคม ผลิตภัณฑ์ของพวกเขามีความได้เปรียบในการแข่งขันที่ยั่งยืน หรือโหมดหรือไม่ ในจดหมายถึงผู้ถือหุ้นประจำปีของ Berkshire Hathaway ซึ่งเป็นที่รอคอยของนักลงทุนทั่วโลก ภาษาที่เขาใช้จะเต็มไปด้วยการอธิบายอย่างตรงไปตรงมาถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ภาษาแห่งความรับผิดชอบ และการอธิบายว่าบริษัทในเครือของเขาสร้างคุณค่าให้กับลูกค้าและสังคมอย่างไร เขาไม่ได้พูดว่าเราต้องการทำกำไรสูงสุด แต่ปรัชญาและภาษาของเขาคือ จงกลัวเมื่อคนอื่นโลภและจงโลภเมื่อคนอื่นกลัว ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการมองหาคุณค่าในช่วงเวลาที่คนอื่นมองข้ามไป เมื่อคุณเปลี่ยนภาษาจากการถามว่า ฉันจะได้อะไร มาเป็นการถามว่า ฉันจะมอบหรือสร้างคุณค่าอะไรได้บ้าง จักรวาลของโอกาสจะเปิดกว้างขึ้นอย่างมหาศาล หากคุณเป็นพนักงานแทนที่จะพูดว่า ผมต้องการเงินเดือนขึ้น ลองเปลี่ยนบทสนทนาเป็นการนำเสนอว่า นี่คือคุณค่าเพิ่มเติมที่ผมสามารถสร้างให้กับบริษัทในปีหน้า ซึ่งจะส่งผลให้บริษัทมีรายได้เพิ่มขึ้น X% และผมเชื่อว่ามันสมควรได้รับการพิจารณาปรับค่าตอบแทน เห็นไหมครับว่า พลังของประโยคมันต่างกันโดยสิ้นเชิง ประโยคแรกคือการร้องขอ แต่ประโยคหลังคือการสร้างโอกาสทางธุรกิจ บทสรุปแกนที่ 3 โชคดีและความมั่งคั่งจะไหลไปหาผู้ที่สร้างคุณค่าเสมอ จงฝึกฝนการใช้ภาษาที่มุ่งเน้นไปที่การให้ การแก้ปัญหา และการสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่น ก่อนที่จะคิดถึงผลตอบแทนของตัวเอง แล้วคุณจะพบว่าผลตอบแทนนั้นจะวิ่งเข้ามาหาคุณอย่างน่าประหลาดใจ การปรับเปลี่ยนภาษาทั้ง 3 แกนที่ผ่านมา จะไม่มีทางสมบูรณ์ได้เลย หากไม่ขาดแกนหลักที่ 4 ซึ่งเป็นรากฐานทางความคิดที่สำคัญที่สุด แกนหลักที่ 4 ภาษาแห่งการเติบโต The Language of Growth ดรแครอน เดเวกนักจิตวิทยาชื่อดังจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ได้แบ่งกรอบความคิดของคนออกเป็นสองแบบคือ Fixed Mindset และ Growth Mindset Fixed Mindset คือความเชื่อว่าสติปัญญาและความสามารถเป็นสิ่งตายตัว คนกลุ่มนี้จะใช้ภาษาเช่น ฉันไม่เก่งเลข ฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอก พวกเขากลัวความล้มเหลว เพราะมองว่ามันคือเครื่องพิสูจน์ว่าตัวเองไม่ดีพอ Growth Mindset คือความเชื่อว่าสติปัญญาและความสามารถพัฒนาได้ผ่านความพยายาม คนกลุ่มนี้จะใช้ภาษาที่แตกต่างกันออกไปโดยสิ้นเชิง ตัวอย่างที่ 6 สัตยา นาเดลล่า ผู้พลิกฟื้น Microsoft ด้วยภาษาแห่งการเรียนรู้ ในช่วงทศวรรษที่ 2000 จนถึงต้นทศวรรษที่ 2010 Microsoft ถูกมองว่าเป็นยักษ์ใหญ่ที่อุ้ยอ้ายและกำลังจะตกยุค วัฒนธรรมองค์กรในตอนนั้นถูกเรียกว่าเป็นแบบ Know it all หรือฉันรู้ดีที่สุด ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของ Fixed Mindset แต่เมื่อสัตยานาเดลล่าขึ้นเป็น CEO ในปี 2014 สิ่งแรกที่เขาทำคือการเปลี่ยนภาษาที่ใช้ในองค์กร เขาผลักดันวัฒนธรรมใหม่ที่เรียกว่า Learn it all หรือฉันพร้อมจะเรียนรู้ทุกอย่าง เขาเปลี่ยนการพูดคุยภายในจากการจับผิดและแข่งขันกันเอง มาเป็นการส่งเสริมความเห็นอกเห็นใจ และการเรียนรู้จากความผิดพลาด จากคำพูดที่ว่านั่นเป็นความคิดที่โง่มาก กลายเป็นช่วยอธิบายแนวคิดของคุณเพิ่มเติมได้ไหมครับ ภาษาของนาเดลล่าเต็มไปด้วยคำว่าเรียนรู้ เติบโต และอยากรู้อยากเห็น หรือ curiosity เขาไม่ได้มองว่าคู่แข่งเป็นศัตรูที่ต้องทำลาย แต่เป็นผู้เล่นในระบบนิเวศที่ Microsoft สามารถเรียนรู้และร่วมมือด้วยได้ ผลลัพธ์คืออะไร Microsoft กลับมาพังงาดอีกครั้ง และมูลค่าบริษัทก็พุ่งทะยานทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ทั้งหมดนี้มีจุดเริ่มต้นจากการเปลี่ยนภาษาเพียงกี่คำที่เปลี่ยนกรอบความคิดของพนักงานนับหลาย วิธีปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เปลี่ยนจากฉันทำไม่ได้เป็น ฉันยังทำไม่ได้ แต่ฉันจะเรียนรู้วิธี เปลี่ยนจากฉันล้มเหลวเป็น ฉันได้เรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดครั้งนี้บ้าง เปลี่ยนจากมันยากเกินไป เป็น ฉันจะลองมองปัญหานี้จากมุมอื่นดู การเพิ่มคำว่ายัง หรือ yet เข้าไปในประโยคเชิงลบเพียงคำเดียว เช่น ฉันยังไม่เก่งเรื่องนี้ ก็สามารถเปลี่ยนสมองของคุณจากโหมดปิดตาย ไปสู่โหมดแห่งการเติบโตได้ทันที บทสรุปแกนที่ 4 โชคดีคือผลพลอยได้จากการเติบโตอย่างไม่หยุดยั้ง ภาษาที่คุณใช้คือตัวกำหนดกรอบความคิดของคุณ หากคุณใช้ภาษาของ Fixed Mindset คุณจะมองเห็นแต่ทางตัน แต่ถ้าคุณใช้ภาษาของ Growth Mindset คุณจะมองเห็นแต่โอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาในทุกสถานการณ์ ผู้ดำเนินรายการ และในที่สุดเราก็ได้เดินทางมาถึงแกนหลักสุดท้าย ซึ่งอาจจะดูเรียบง่ายที่สุด แต่กลับทรงพลังและเป็นรากฐานของทุกสิ่งที่เราพูดมา แกนหลักที่ 5 ภาษาแห่งความกตัญญูและความอุดมสมบูรณ์ สมองของมนุษย์มีแนวโน้มตามธรรมชาติที่จะมองหาสิ่งที่ขาดแคลน และสิ่งที่เป็นอันตราย หรือ scarcity mindset ซึ่งเป็นนกลไกการเอาตัวรอดจากยุคโบราณ แต่ในโลกยุคใหม่ กรอบความคิดนี้กลับกลายเป็นตัวฉุดรั้งความสำเร็จ คนที่คิดว่าทุกอย่างมีจำกัดจะมองทุกคนเป็นคู่แข่ง จะกลัวการสูญเสียและไม่กล้าแบ่งปัน ในทางตรงกันข้าม คนที่ดึงดูดความสำเร็จและความโชคดี พวกเขาดำเนินชีวิตด้วยกรอบความคิดแห่งความอุดมสมบูรณ์ หรือ abundance mindset และเครื่องมือที่ง่ายที่สุดในการสร้างกรอบความคิดนี้ คือการใช้ภาษาแห่งความกตัญญู ตัวอย่างที่ 7 เจ้าสัวธนินท์ เจียรวนนท์ผู้มองเห็นโอกาสจากการให้และสร้างระบบนิเวศ ปรัชญาการทำธุรกิจของเครือเจริญโภคภัณฑ์ ภายใต้การนำของเจ้าสัวธนินท์มักจะวนเวียนอยู่กับแนวคิดเรื่องของ 3 ประโยชน์ คือประเทศชาติต้องได้ประโยชน์ ประชาชนต้องได้ประโยชน์ แล้วบริษัทจึงจะได้ประโยชน์ นี่คือภาษาของความอุดมสมบูรณ์โดยแท้ เขาไม่ได้มองว่าธุรกิจคือเกมที่ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะหรือ Zero Sum Game แต่มองว่ามันคือการสร้างระบบนิเวศที่ทุกฝ่ายเติบโตไปด้วยกันได้ เมื่อเขาไปลงทุนในประเทศจีนในช่วงแรก แทนที่จะเข้าไปเพื่อกอบโกย เขากลับนำเทคโนโลยีและความรู้เข้าไปช่วยพัฒนาภาคการเกษตรของจีนก่อน ภาษาของเขาคือการให้ และการสร้างคุณค่าให้กับประเทศนั้นๆ ก่อนที่จะคิดถึงกำไรของตัวเอง แนวคิดนี้มาจากความเชื่อว่า โลกนี้ยังมีโอกาสอีกมากมาย ถ้าเราช่วยให้คนอื่นดีขึ้นได้ สุดท้ายความดีนั้นก็จะย้อนกลับมาหาเราในรูปแบบของความสำเร็จทางธุรกิจที่ยั่งยืน เช่นเดียวกันกับโอปราห์วินฟรีที่เราได้กล่าวถึงไปแล้ว หนึ่งในสิ่งที่เธอย้ำเสมอคือการเริ่มต้นและจบวันด้วยการขอบคุณ หรือ gratitude เธอพูดเสมอว่า จงขอบคุณสิ่งที่คุณมี แล้วคุณจะมีมากขึ้น แต่ถ้าคุณมัวแต่จดจ่อกับสิ่งที่ไม่มี คุณจะไม่มีวันรู้สึกว่ามีพอ การฝึกพูดขอบคุณสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตทุกวัน เช่น ขอบคุณที่มีงานทำ ขอบคุณสำหรับบทเรียนในวันนี้ ไม่ใช่การหลอกตัวเองให้โลกสวย แต่มันคือการฝึก
สมองให้มองหาสิ่งที่มีอยู่ และสิ่งดีๆ รอบตัว เมื่อสมองของคุณคุ้นเคยกับการมองเห็นความอุดมสมบูรณ์ คุณจะเริ่มมองเห็นโอกาสในที่ที่คนอื่นมองเห็นแต่ปัญหา บทสรุปแกนที่ 5 ความรู้สึกขาดแคลนจะดึงดูดแต่ความขาดแคลน ในขณะที่ความรู้สึกอุดมสมบูรณ์ จะดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ จงเริ่มต้นและจบวันของคุณด้วยภาษาแห่งความกตัญญู และคุณจะพบว่า โชคดีที่คุณตามหา แท้จริงแล้วมันอยู่รอบตัวคุณมาโดยตลอด เราได้เดินทางผ่าน 5 แกนหลักของวาจาประกาศิตมาด้วยกัน ภาษาแห่งความเป็นไปได้ที่เปลี่ยนปัญหาให้เป็นโจทย์ท้าทาย ภาษาแห่งความรับผิดชอบที่ดึงอำนาจกลับมาสู่มือของคุณ ภาษาแห่งคุณค่าที่เปลี่ยนโฟกัสจากการร้องขอให้เป็นการมอบให้ ภาษาแห่งการเติบโตที่เปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นบทเรียน และภาษาแห่งความกตัญญูที่เปลี่ยนความขาดแคลนให้เป็นความอุดมสมบูรณ์ โชคไม่ใช่สิ่งที่ลอยมาจากฟ้า แต่มันคือผลลัพธ์ของกรอบความคิดที่ถูกหล่อหลอม และตอกย้ำซ้ำๆผ่านคำพูดที่เราใช้ในทุกวัน คำพูดของคุณกำลังสร้างกำแพงหรือสร้างสะพาน คำพูดของคุณกำลังทำให้คุณเป็นเหยื่อ หรือเป็นผู้สร้าง คำพูดของคุณกำลังผลักไสโอกาส หรือกำลังดึงดูดมันเข้ามา การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ได้เริ่มต้นจากการกระทำที่ยิ่งใหญ่ แต่เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงคำพูดเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณใช้กับตัวเองและผู้อื่น คำท้าทายจากช่องเข็มทิศชีวิตมั่งคั่งในวันนี้ ตลอดสัปดาห์นี้ ลองฟังเสียงในหัวของคุณ สังเกตคำพูดที่คุณใช้บ่อยที่สุด เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจับได้ว่า ตัวเองกำลังใช้ภาษาของข้อจำกัด การกล่าวโทษ หรือความขาดแคลน ให้หยุด หายใจเข้าลึกๆ แล้วลองเปลี่ยนประโยคนั้นใหม่ โดยใช้หลักการทั้ง 5 ที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ เพราะท้ายที่สุดแล้ว วาจาที่คุณเปล่งออกไป ไม่ได้เพียงแต่เป็นการบอกเล่าเรื่องราว แต่มันคือการประกาศสิทธิ์ถึงอนาคตที่คุณกำลังจะสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวคุณเอง